บรรยากาศตอนนี้คือ ฝนตกค่ะ ขี่รถออกมา อยู่ท่ามกลางสายฝนอันแบบว่า ตกตลอดทั้งวัน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคน ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง นาข้าวเขียวขจีสวยงามมาก น้ำในสระก็เริ่มเต็มแล้วค่ะ ล้นแล้วค่ะทุกคน นี่ น้ำในสระก็ล้นแล้ว ผักบุ้งลอยหลงเหลงเลย ฝนตกดีขนาดเลย นี่ อันนี้เป็นสระที่มี ผักกระเฉดน้ำ แก่ตัวแล้ว รากก็ออกเยอะ แตกแหนงใหม่ก็มี ผักบุ้งก็มา ส่วนอันเนี้ย ก็จะมี หลากหลายเลย ผักบุ้งก็มีช่วยเช่นเดียวกัน น้ำก็เริ่มล้นออกไปหาทุ่งนาข้าวแล้วค่ะ ขับรถออกมา มันก็ใส่ๆสั่นๆหน่อยนะ ต้องขออภัย สำหรับคนที่ ชอบดราม่า นะจ๊ะ เพราะว่าหนูแหม่มก็ขับรถมือเดียวเห็นไหมเนี่ย เออ ขับรถด้านมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งก็ถือเทเลโฟน ก็คงไม่ว่ากันนะจ๊ะ อู้ มีต้นหญ้าก้ามปูต้อยค่ะ งามขนาดเลย อืม ข้าวข้าเจ้าโดนน้ำ หลายหลาย งามงาม ส่วนข้าวนาหนูแหม่มนะ คันแทนาแตกไปหมดละ ไม่หลงเหลือความเป็นน้ำให้เลย ไป กับสายน้ำ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้างหน้ามีรถมานะจ๊ะ ข้างหน้ามีรถสวนมาด้วยต้องระมัดระวังในการขับขี่ยวดยานพาหนะเป็นอย่างมาก ระหว่างที่รถกำลังจะสวนมาก็จะต้อง ชิดซ้าย เพื่อให้รถสวนทางไปได้ โอ้ เขาก็กลัวว่าเขาจะไปไม่ได้ เพราะว่าเรามีหลังคา นะคะ รถ ไปได้เลยนะ อุ้ย อันนี้มี มีอะไรนะ มีไข่หอยเชอรี่สีแดง หลายตัวด้วยนะนี่เห็นไหม ไข่หอยเชอรี่สีแดงแดงเห็นไหมน่ะมองเห็นไหม นี่อีกนี่อีกนี่อู้ไข่หอยเชอรี่เยอะมาก มันออกมาจากหนองสระค่ะเพราะว่าในบ่อน้ำในสระมีหอยเชอรี่หอยขมหอยนาหอยปังหอยสารพัดหอยเลยจ้าทุกคนหนูแหม่มก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูและตอนนี้ก็คือฝนเริ่มปรอยๆแล้วค่ะหนูแหม่มก็จะขับรถอุ้ยมีน้ำไหลผ่านถนนด้วยนะระวังดินเซาะด้วยนะเผื่อว่าจะถนนขาดเหมือนรอบนั้นอีก หนูแหม่มก็จะพาทุกคนเดินไม่ได้เดินสิขี่รถไปค่ะเสียงรถก็จะดังนิดๆๆๆหน่อยเพราะว่า รถมันก็จะส่ายๆหน่อยเพราะว่าขับรถมือเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคนวันนี้ ขายของเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ ฝนตกทุกวันเลย แล้วก็เป็นวันจันทร์วันทำงานของหลายๆคนและณตอนนี้ก็คือ ทุกคนก็คงจะเริ่มทยอยเลิกงานกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพและปลอดภัยในทุกๆคนกลับไปถึงบ้านอย่าลืม ล้างเนื้อล้างตัวทำความสะอาดเพื่อไม่ให้ฝนทำให้เราไม่สบายได้นะจ๊ะ กลับถึงบ้าน ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆ ดื่มน้ำอุ่นๆร่างกายจะได้แข็งแรง คลิปนี้ก็ พาทุกคนขี่รถกลางสายฝนเพื่อออกมาค้ามาขายเช่นเดียวเกเช่นเดียวเช่นเดียวเช่นเดิมและทุกวันหนูแหม่มก็จะออกมาแบบนี้ แข่งกับสายฝน ให้ทุกคนเห็นเหมือนเดิมค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆในช่วงนี้ไว้เสียงฟ้าก็ร้องด้วยนะ คุณอ่ะรุมรำรุมรำรุมรำ หนูแหม่มก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ท้องนามีนกบินโบยบินเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย มีนกกระจิบนกกระจาบด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกำลังแรงใจจากทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชื่นชมไปด้วยกันนะคะใครชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติสีเขียวๆแบบนี้กดไลค์รัวๆให้หนูแหม่มด้วยจ้าสวัสดีค่ะ